ช่วงเวลาต่อจากโน้นไป
นี้ไป
ขอจูงมืออันสูงเกียรติของทุกท่าน พบและสัมผัสกับผลงานของทีมงาน อนอัว Official สวัสดีพี่น้องป้องปาย ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา เอิ้นมือดักกวักมือเรียก เข้ามาได้เลย มื้อนี้พบกับหนุ่มหน้ามนคนโกศิวโฮบันทามีนามว่า น้องแฮก ฟังฟังฟังกะละมังซักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแซ่กะละมัง มื้อนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาวส่งคลื่นความยาวส่ำเส้นหมี่คลื่นความถี่ส่ำเส้นก๋วยเตี๋ยว ต่อไปเสนอข่าวกีฬา ทหารลาวจับลามากีก็เลยเอิ้นว่ากีฬา ต่อไปเสนอข่าวเกษตร เกษตรแด่กินได้เบิดเปลือก เกษตรอ่อนกินได้แต่ใน เกษตรชั้นต่ำแกงหน่อไม้ เกษตรชั้นสูงก้อยไข่มดแดง ต่อไปเสนอข่าวอุบัติเหตุ รถดูดซ่วมชนกับรถหมาแหลกคุ ผลปรากฏว่ารถดูดซ่วมขาดทุนย่อยยับเพราะหมาแล่นลงมากินสินค้า จบข่าว ต่อไปเสนอข่าวพยากรณ์อากาศ มื้อนี้ลมวอยๆ ฝนยังบ่ตก ตกมื้อใดจะแจ้งให้ทราบ จังหวัดระยอง อุณหภูมิร้อนเพียงเอิก ถ้าถอดเสื้อย่างตากแดด ต่อไปเสนอข่าวสุขภาพ ผู้เฒ่าไทบ้านยิ้มเปื่อยๆย้อนหมอเบิ่มเปิดเพลงให้ลำไม้พอง จบข่าว ต่อไปนำเสนอข่าวข้อมูลสุขภาพ เกี่ยวกับการลดน้ำหนัก หรือดูแลสุขภาพ ความอ้วนเป็นคนส่วนใหญ่บ่ปรารถนา ไขมันส่วนเกินลุกลามไปทั่วโลกเป็นอันตรายยิ่งนัก องค์การอนามัยโลกบอกว่ามีคนเกินพันล้านคน อาจสิฮอด 2,000 ล้านกว่าคน และก็ในประเทศไทย 30% มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สังเกตได้จากโรคเบาหวานความดันย้อนไขมันในการกิน ถึงแม้สิมีธุรกิจเกี่ยวกับลดน้ำหนักเกิดขึ้นมากมาย เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง มูลค่านับกว่าหมื่นล้านบ่ว่าสิเป็นการใช้ยาลดน้ำหนัก อาหารเสริม อาหารทดแทนสูตรอาหาร แต่หากเฮาพิจารณาแล้ว ถึงแม้ธุรกิจนี้จะเติบโตขึ้น แต่คนไทยกลับอ้วนหลายกว่าเก่า เนื่องจากมีปัจจัยบางอย่างที่เฮ็ดให้เฮาอ้วนขึ้น เพราะว่าหยังพี่น้อง เฮาหากินง่ายง่ายพี่น้อง มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็หากินได้แล้วซุมื้อนี้บ่ต้องออกไปล่าสัตว์ GrabFood พะนะ foodpanda พุ้นนะ สั่งง่ายๆ ถึงบ้านถึงเตียงเนาะนะครับ หลายคนก็หันสรรหาวิธีในการลดน้ำหนัก แต่ว่าเฮาบ่ควรที่สิอดอาหารนะครับพี่น้อง ควรกินผักหลายๆว่าซั่นกินแป้งแล้วก็กินมันน้อยๆว่าซั่นออกกำลังกายไปนำสิช่วยให้เราลดน้ำหนักได้แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามหลักนี้แต่ก็บ่ประสบผลสำเร็จก็คือเราอาจจะมีความรู้ที่ถูกต้องแต่ว่ามันอาจจะบ่ครบถ้วน 100% มันอาจจะมีน้อยนึง อาจสิส่ำนิ้วก้อยอาจสิส่ำเส้นผมบังภูเขา ที่เฮ็ดให้เราลดน้ำหนักบ่ได้จักเทื่อ บ่สามารถกำจัดไขมันส่วนเกินออกไปได้ เราก็ต้องมาเข้าใจในเรื่องของพลังงานนำเห็นบ่เป็นหยังต้องเข้าใจในเรื่องของพลังงาน เราสิได้เอาไปปรับใช้ได้เด้ น้ำหนักของคนเฮาพี่น้องขึ้นหรือว่าลดลงได้จั่งใด มาเข้าใจสองคำนี้สำคัญที่สุด น้ำหนักเฮาสิขึ้นหรือว่าสิลงมีสองอย่างครับพลังงานที่ได้จากการกินอาหาร กับพลังงานในร่างกายเผาผลาญสองตัวนี้สำคัญ หรือเอิ้นสั้นๆว่า พลังงานที่ใช้ไปกับพลังงานที่กินนั่นแหละภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าสแต็ก อาจสิว่าสุภาพนิดนึงเนาะ มาเบิ่งหน่วยของพลังงาน พลังงานก็มีหน่วยคือกันบ่แม่นแค่บักตองบักมี่ บักส้มพลังงานนี่เขาสิเอิ้นว่า กิโลแคลอรี่ กิโลแคลอรี่บ่ได้เอาไปชั่งคือตาชั่งในตลาดเด้อพี่น้องเฮาก็ต้องเข้าใจ มันเป็นอัตราการเผาผลาญเอาแนวกินเฮามาเผาผลาญเราใส่พลังงานในการเผาผลาญมันเท่าใด ต่อไปเสนอ ความรู้เกี่ยวกับอาหาร5หมู่อาหาร5หมู่บ่คือหมู่บ้านเด้พี่น้อง บ่คือค่ายลูกเสือนำ เฮาต้องมารู้จักมาทบทวนความรู้ตัวนี้เพราะว่าร่างกายของเฮาต้องการอาหาร5หมู่นั่นก็คือโปรตีน โปรตีนบ่แม่นโปรตีนนะครับ คนละอันกันนะครับมีมากในเนื้อนมไข่และก็ถั่วทุกประเภทเพิ่นว่าแล้วต่อไป หมู่ที่2หมู่ที่2บ่แม่นบ้านไส้บาดาลเนี่ยพี่น้องหมู่ที่2เป็นคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตมีมากในข้าวแป้งเผือกน้ำตาลมันแป้งผลไม้ข้าวโพด แล้วก็วิตามินหมู่ที่3ได้มาจากไส ผักและก็ผลไม้หมู่ที่4เกลือแร่เด้เกลือแร่ก็มาคือกันมาในผักผลไม้คือกันแล้วก็หมู่ที่5เนาะ หมู่ที่5บ้านดอนปอมาแมนนะครับ หมู่ที่5ก็มีมากในไขมันสัตว์แล้วก็ไขมันพืชมีไขมันคือกันเด้ถ้าเราแยกตามพลังงานที่ได้2กลุ่มเนี่ยนะอันแรกก็คือกลุ่มที่ให้พลังงานโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน3หมู่นี่ให้พลังงานและก็กลุ่มที่2กลุ่มไม่ให้พลังงานวิตามินเกลือแร่ เปรียบง่ายๆถ้าท่านขี่รถยนต์ รถยนต์ของท่านก็ต้องกินน้ำมันแล้วรถยนต์ของท่านก็ต้องมีการเติม เขาเรียกว่า น้ำมันหล่อลื่นคือกันครับคนเฮาก็คือกันกับรถน้ำมันของรถก็ดีเซลเบนซิน แต่น้ำมันของคนก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่เปรียบเสมือนอะไรในรถยนต์มันก็คือ น้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่น เพื่อที่จะลดการสึกหรอของรถยนต์ของร่างกาย เพราะฉะนั้นร่างกายของคนเราเนี่ย มันสิทำงานหลายทำงานหน่อยใส่พลังงานหลายใส่พลังงานหน่อยก็ขึ้นอยู่กับ การกิจกรรมในร่างกายของเราคือกัน เพราะฉะนั้นร่างกายต้องได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน 5 หมู่ และก็เพียงพอในแต่ละวัน เช่นเดียวกันกับรถยนต์ คือกันครับตอนนี้ผมสิกินข้าวผมต้องการพลังงาน ผมก็ต้องการวิตามินเกลือแร่คือกัน มื้อนี้เสนอข่าวด้านสุขภาพส่ำนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ มีแมวต้องมีโอ มีโอโม่ต้องมีแฟบ มีแฮกต้องมีฮอน ขอขอบคุณ ยาหม่องตาลิงบังเสา ของแท้ต้องไม่เห็นลิงเนื่องจากลิงบังเสาทำลงธรรมรักช้างถ่ายภาพ อนุรักษ์รายงาน สวัสดีครับ